สวัสดีครับผม ben นะครับ ben tammada นะครับก็วันนี้จะมารีวิวนะครับเป็นงานสั่งตัดของลูกค้าเป็นทรงรุ่น A5 นะครับ เลนส์ Multi Code Auto กรองแสงและออกแดดเปลี่ยนสีเทาดำตามความเข้มของ UV เรามาดูกันนะครับว่าลูกค้าสั่งเป็นค่าสายตากันเท่าไหร่ครับสั่งตัดเป็นสี rose gold ครับตัวนี้ ค่าสายตาข้างขวานะครับสั้น350ข้างซ้ายสั้น250ครับ เดี๋ยวเรามาดูการทดสอบนะครับการออกแดดเปลี่ยนสีของเลนส์ Multi Code Auto กัน โอเค ตรงนี้นะฮะเลนส์ฝั่งขวานี้เลนส์ออกแดดเปลี่ยนสีเทาดำตามความเข้มของ UV นะครับ ฝั่งนี้อยู่ในร่มก็จะใสปกติเป็นแบบนี้เลย เรามาดูกันนะครับว่ารุ่น A5 นะครับมีทั้งหมดด้วยกันกี่สี สีดำครับ สีเงิน สีชมพู สีดำทอง และสีโรสโกครับที่ลูกค้าได้สั่งตัดไปนะครับ สรุปอีกครั้งนะครับลูกค้าสั่งตัดค่าสายตาไม่เท่ากันนะครับข้างขวาสั้นลบ350ข้างซ้ายสั้นลบ250เลนส์ Multi Code Auto เลนส์กรองแสงออกแดดเปลี่ยนสีเทาดำตามความเข้มของ UV นะครับลูกค้าในราคาเพียงโอน990 บาทนะครับ พร้อมกล่องและผ้าเช็ดส่งฟรีให้แล้วนะครับลูกค้าใครมีค่าสายตาเท่าไหร่นะครับลองพิมพ์ค่าสายตากันมาได้เลยแล้วสนใจเลนส์ชนิดไหนสามารถสั่งเราได้เลยนะครับก็จบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ